ดูความฟินปลาหมึกย่างโอ
โรงพยาบาลมีห้นูด้วยนะคะทุกคน
หนูอยู่บนหัว โอ้ยชอบมากอันนี้
แต่ละวัน
ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยโดนสั่งการอยู่ มาโอ้โห นี
หมึก่ย่างเจนิด
ใช่ฮะเจนิด
สำเพ็งเหรอ
ถูกต้องครับดู หนวดหมึกแบบ จากหมึกตัวๆนะฮะเป็นหมึกกระดองลุยครับ
ของเยี่ยมไข้แต่ละอย่าง
กรุบมาก กรุบที่สุด เพิ่มน้ำเปล่าด้วย
สามตัวจ้ะ
อย่างนี้เลย บิจี้บิจี้บิจี้
ไม่ต้อง
อ๋อเพิ่ม เฮ้ย
อันนี้คือส่วนไหนส่วนตัวมัน
ตัวมัน
อุ้ยหนวดฉ่ำอ่ะ หนวดอวบมาก โอ้โห
ดูดิ หนวดและเนื้อ หมึกย่างกำลังดีโคตรอร่อยเลยอ่ะหอมกรุบน้ำจิ้มโคตรเผ็ดลุยครับ
ฉันละ
กินใช่ไหม
สายตาจากหนูไม่ได้เลยดูหางด้วยหันหางด้วยดูสิ หางข้างหันข้าง นี่แน่หาง
เนี่ย ควบคุมตึงไม่ได้ นี่ไข่ปลาหมึก
อันนี้ก็อวบเหมือนกัน
จิ้มลงไป เจอน้ำจิ้มแบบนี้ ร้านนี้ใครเคยกินบ้างโคตรอร่อยเลยอ่ะ อย่างดี
และแน่นอนนะคะผักชี
ลุยฮะ
ของโปรดของโอป้าต้องมี เขาก็ส่งมาให้ฉ่ำ
ไข่ดีมาก
นี่ตั้งแต่มานี่ไม่ได้กินอาหารโรงพยาบาลเลย อยู่มาอาทิตย์นึงอะ
ไข่ปลาหมึกนะฮะนี่ว่าวางบนข้าวใครกินปลาหมึกปิ้งกับข้าวมั่งอยากรู้ นี่
คือปกติเขาไม่กินกันใช่ไหม
แต่ธรรมดาที่เขากินนะถ้าอยู่บ้านอ่ะก็มีข้าวกินข้าวด้วย ลุยครับ
นี่มีหนูเป็นพ่อครัวนะคะ
อร่อยเลยอ่ะ เอาเพื่อนมากินด้วย
มากมายไปหมดเลย พอเถอะ
ความสุข ความสุข
เดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจเธอนะ
นี่ปลาหมึก
อุ้ยส่วนอร่อย
ใช่
ทีนี้ปากใหญ่มากคิดดูสิหมึกมันตัวใหญ่ขนาดไหน
จริงปากกรุบ
ปากใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหเฮ้ยเผ็ดลุยครับ
มีคนเป็นห่วงว่าผ่าตัดกินเผ็ดได้ไหมคุณหมอไม่ห้ามนะคะ คุณหมอว่ากินได้เลย
จะ เนี่ยแล้วเนื้อหมึกนี่แบบ โคตรดีอ่ะ โอ้โห ราดจิ้มไป อย่างโดน ลุยฮะ
เมื่อวานใช่ไหมทำวันก่อนเลยเมื่อวานทำ CT สแกน MRI อดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนกว่าจะทำเสร็จบ่ายสอง
ใช่ จะเป็นลม
โอ้โห จะเป็นลม
ทรมานมาก มานี่หนวดแต่ง
ชิ้นอวบที่ฉันพูดเมื่อกี้
ใช่ฮะเหลือสองอวบพี่รัก
เลยสองอวบโอเคได้สิจะมาถึงฉันเหรอ
เหลือสองอวบฮะ ลุยครับ หมูหรอ โห ก็กินเลย
พอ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 หมึกย่างเจนิดนะคะทุกคนรายละเอียดที่แคปชั่นค่ะ
ดูครับ
อันนี้คือส่วนอะไรอ่ะไส้หมึกเหรอ
ไม่นี่หนวดปลาหมึก
อ๋อหนวดเหรอ
ดูดูดู
มันใหญ่โตขนาดนี้
อู้อย่างดีเลยมา ลุยฮะ
เห็นหูด้วย
เกือบลืมโคตรดีเลยสุดยอดมากครับ เชียบจริงอะเด็ดอ่ะอร่อย ดูดิ
ไม่หยุดไม่หยุด
กรุบมาก
ใช้ไม้จิ้มเป็นตะเกียบละ